รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel มาอีกแล้วครับสำหรับบันทึกหมากบุกของ เอ ไอ นะครับ หมากขาวเป็น เอ ไอ หมากแดงเป็นผู้เล่น PlayOK ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูแต้มบุกหน้าขุนของ เอ ไอ ใน อี พี นี้พร้อมๆกันครับ ดูว่าจะถอดโครงสร้างหมากฝั่งคู่ต่อสู้ยังไงให้เราได้ศึกษากันครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน จังหวะนี้ เอ ไอ โดนโคนสองดอกเข้าให้ จะเจาะเข้าไหม ทำท่าจะเป็นม้าเทียมโคนสองดอกซะแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ยัดสูงขึ้นมาเลย โอ้โห เอ ไอ ไม่รีรอครับผม ไม่ฟังเสียงขายเม็ดจ้า จังหวะนี้โยนเม็ดให้เลยครับผม อ่า เอาครับ ใช้ม้าสับ โป๊กขึ้นไป ไล่กลับไปก่อน อ่า เขาไล่แล้วเราก็ต้องหนีครับโอ้โห เอ ไอ ขายเม็ดเลยครับผม ระดับ เอ ไอ ยังขายเม็ดเลยครับ อ่ะ เจอม้าซ้ายหน่อยผู้เล่นไปโอเค นานๆ เอ ไอ จะใช้ม้าซ้ายมาสู้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เชื่อว่า เอฟ ซี ม้าซ้ายน่าจะได้แต้มดีๆไปศึกษากันครับ จังหวะนี้เดินเรือมาตำแหน่งนี้ เอ๊ะ มาทำอะไรครับ เดี๋ยวเราดูกัน เก็บขุนหนีครับผม เป็นม้าซ้ายโคนผูก อ่ะ เจอม้าขวาเข้าให้ มา จังหวะนี้ อ่ะ เตรียมไฟละ กลางกระดานน่าจะนัวครับผม ตาดีจริงๆ เอ ไอ อ้าว หนีครับ โอ้ แล้วตำแหน่งม้า เอ ไอ ยืนน่ากลัวจริงๆ พร้อมทำงานเลยครับ อ่ะ ไปอีกตัวหนึ่ง เอ ไอ มา มาเล่นปีกขวากันดีกว่า มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ ไม่เล่นด้วยครับผม โอ้โห เอ ไอ มาเป็นงานเป็นการครับ มาฆ่าอย่างเดียวครับผม อ้าว ทีมสูงมาจะมาไม่มา ไม่มาครับผม อ่า ใช้สามเบี้ย จังหวะนี้ โอ้โห แล้วหลบขุนมาตำแหน่งนี้ ล่อเป้าเลยนะผู้เล่น PlayOK โอ้โห ไม่กลัวเรือร้อยศพของ เอ ไอ เลย แกบอกจัดให้ อ่า ท้าทายอำนาจรัฐใช่ไหม เอาไปห้าเบี้ยเลยละกัน โอ้โห แรงพอไหม ใช้โคน ตบขึ้นไป ผู้เล่น พี เค ก็กินตัดมาตำแหน่งนี้ โอ้โห เอาครับ เอาดู เอาจังหวะนี้ อ่ะ ฐานโคนขึ้นไป เฮ้ผู้เล่นเคก็ซัดเลยครับผม ตูมเข้าให้ แม่จังหวะนี้ เก็บขุนได้ หวาดเสียวมากเลยครับผม อ่า เล่นเอาต่อมเสียวทำงานเลยครับ ผู้เล่นเพจเก็บขุนตำแหน่งนี้ อ่ะ ไม่อยู่ครับผม ไปแล้ว โกยครับ สามเบี้ย มา แรงพอไหมเนี่ย ขอกินฟรีได้ไหม เอ ไอ เอ ไอ บอกเอาไปเลยครับผม อ่ะ แต่ขอทิมก่อนนะ โอ้โห ไม่ได้กินง่ายๆนะครับ เนี่ยตัวฟรีของ เอ ไอ นี่ ผูกหมากสอดคล้องกันทั้งกระดานจริงๆ อ่ะ ต่อออก ไม่ออกครับผม โอ้โห เอาครับ เหนียวสุดๆ ซัดเลยครับผม สับม้าเข้าให้โป๊กทีหนึ่ง เล่นเอาหัวโคนแตกเลย อ่ะ มาเรือมาแทนทีนี้ จังหวะนี้ ผูกโคน เอ ไอ ก็ดันสองเบี้ยขึ้นไป บุกหน้าขุน โอ้โห ทีนี้ครับ ปีกซ้ายน่าจะเริ่มรั่วแล้วครับผม จะปะอยู่ไหมเนี่ยสำหรับหมากสีแดง ถ้ารั่วธรรมดานี่ก็พอปะได้ครับผม แต่ถ้ารั่วหัวจุ๊บนี่หมดสิทธิ์เลยครับ ต้องเปลี่ยนยางอย่างเดียวครับผม จังหวะนี้อ่ะ เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กันครับ จังหวะนี้ เสริมเรือมา ดูการล่อหลอกของ เอ ไอ ครับทุกคน เอ ไอ ก็มาแล้วครับผม นี่ละน่าจะรั่วหัวจุ๊บครับ <laughs> สำหรับ ยางของผู้เล่น PlayOK เป็นเรื่องแล้วทีนี้ ไม่กลัวครับผม จับเรือฟาดเข้าไปทีหนึ่ง เอ ไอ บอกเอามาสะกิดหรือไงเนี่ยเพื่อนโอเคอืมไม่เจ็บครับแต่มันคันๆโอ้โหจังหวะนี้ใช้ขุนป้องกันไปก่อน จะอยู่ไหมครับเมื่อไอเปิดแต้มนี้โอ้โหแต้มนี้ โอ้โหแต้มนี้ อ่ามาอีกแล้วครับ เอ ไอ หนึ่งแรกสองสนไหมผู้เล่น PlayOK เอาเลยครับผมมาทำท่าจะมาซ่ากับเราครับ แค่เรือก็เอาอยู่ละ เอ ไอ แค่ตัวเดียวเนี่ยอ่ะใช้เรือกินอืมน่าจะเริ่ม รั่วของแท้ครับผม อ่ะไล่ ลูก อ่ะ ถึงยางรั่วก็ยังไปต่อได้ครับผมบดไปเลยครับเอ้าลุกไปทีหนึ่ง จังหวะนี้มองซ้ายมองขวาครับผม ร้านปะยางอยู่ไหนครับ โอ้โหดูเรือจอดครับสองลำนี้ น่าจะต้องมอบตัวครับผมขุนน่าจะติดค่ายกลซะแล้วครับ ลุก ลองวิเคราะห์หมากจังหวะนี้ดูครับว่าจะไปจนตำแหน่งไหนสำหรับขุนแดงนะครับทุกคน ก็เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาครับ มาดูว่าจะคิดตรงกับเราหรือเปล่าจังหวะนี้ติดแล้วครับผมไปไม่ได้ละ อ่ะจังหวะนี้ ไล่เรือ มาตามบทบาทเลยครับผม จังหวะนี้อ่ะ จังหวะนี้ยืดเรือหนี ดูครับเนี่ยสุดยอดมากเลยผู้เล่นเพก็วิเคราะห์มาแล้วผมยังไงก็ติดลุกจนอยู่ดีครับผมโอ้โหหลบไปไหนไม่ได้เลยครับ ติดจนทุกทางเลยครับผมก็เลยขอมอบตัวยอมแพ้ เอ ไอ ไปในตำแหน่งนี้อย่างสนุกและก็น่าศึกษาอีกหนึ่งกระดานครับทุกคน ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับที่เล่นหมากรุกต่อสู้ใน อี พี นี้ด้วยกันนะครับแล้วก็สร้างสรรค์บันทึกหมากแต้มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไว้ให้เราได้ศึกษาได้ความรู้แล้วก็ได้ความบันเทิงกลับไปนะครับและกลับมาติดตามแต้มสุดคม เกมบุกสุดมันของ เอ ไอ ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ